นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุข เกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรจากนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่10ครั้งที่173ชุมทางกลอนพุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใส ทุกที่ ถ้ามีธรรมทวชิระโสพล ศูนย์กลอนนครราชสีมาอาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระครูกิตติวุฒิคุณชื่อเมื่อยังมีโอกาส เมื่อยังมีชีวัน อย่างวันนี้ จงทำดีเอาไว้เตรียมไว้ก่อน อายุไข ไม่แน่นั้นแน่นอน อย่าผัดผ่อนชะล่าใจ ดุจใจเย็น วันเวลาวารีที่หลั่งไหล ล้วนมิเคยคอยใคร ใครใครเห็น ต้องวิ่งไล่ให้ทัน นั้นจำเป็น ด้วยประเด็นอยู่รอด ปลอดภัยกัน มีโอกาสอาจนำให้ ได้สำเร็จ อาจนำให้การแล้วเสร็จเคล็ดผลนั่น การแล้วเสร็จเคล็ดลับนี้ที่ยืนยัน เคล็ดลับนี้สิ่งสำคัญมันภาคเพียร มุ่งกรรมดีที่เห็นเป็นบุญกุศล เป็นมงคลนิมิตจิตใจเสถียร จิตประวีนศีลศาสตร์ปราดทุกข์แวะเวียน ปราดอาเกียนยุ่งเหยิงเหลิงหลงอบาย เมื่อวานนี้ที่ได้ ผ่านไปแล้ว พรุ่งนี้แนวทางวิลาศอาจจักสาย เพราะฉะนั้นวันนี้ ควรคลี่คลาย การทั้งหลายซึ่งประสงค์ รีบลงมือ แม้ความดีที่หวัง และตั้งใจ หยุดลังเลสงสัยให้ยึดถือ ด้วยฤกษ์งามยามนี้ ที่ควรคือ จงสัตย์ซื่อในวิรุณ คุณธรรม ไม่เบี่ยงเบนเกณฑ์ตามความถูกต้อง เบนเบี่ยงมองคลาดเคลื่อน เหมือนพลิกคว่ำ มองเบี่ยงทางอย่างพิเรน ก่อเวรกรรม ทางเบี่ยงนำหายนะ จะเหมาะหรือจากผลงานเมื่อยังมีโอกาสของท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ วัดวังอ่างชัยบาดาลลพบุรีครับ รับฟังผลงานของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวชื่อเพราะฉันเป็นของเธอ เธอก็รู้ ฉันแสนรัก สลักจิต เธอก็รู้ฉันอยากชิดสนิทมั่น เธอก็รู้ ฉันรักเหลือเหนือชีวัน เธอก็รู้ฉันไม่ผัน แบ่งปันใจ ทั้งที่รู้เธอยังเมิน ทำเหินห่าง ทั้งที่รู้เธอยังจางร้างไฉน ทั้งที่รู้เธอกลับค้อน งอนร่ำไป ทั้งที่รู้เธอกลับไม่ สนใจมอง ฉันไม่เคยจะนอกใจ คิดไม่ซื่อ ฉันไม่เคยจะแย่งยื้อถือรักสอง ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนใจ มีใหม่ครองฉันไม่เคยจะเลิกปองตรึกตรองดูฉันมีแต่มอบสายใหญ่ ไหลล้นหลาก ฉันมีแต่มอบใจฝากอยากจีจู ฉันมีแต่มอบกายโลมโฉมพระทู ฉันมีแต่ มอบรักคู่ อยู่นานนาน ไม่มีเลยจะวันไหน ที่ไม่รัก ไม่มีเลยจะใสผลักทำหักหาน ไม่มีเลยจะให้ช้ำ ทำผิดผ่าน ไม่มีเลยจะเป็นมารผลาญใจเธอ จากผลงานชื่อเพราะฉันเป็นของเธอ ของท่านพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวศิลปินเพลงโคราชนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของอภินันท์นาคเกษมชื่อสำคัญที่เจตนา คำเสน่ห์เจตนา ภาษาพระ เป็นธรรมะสองฟากมากความหมาย หากแปลความตามศัพท์มิกลับกลาย ตั้งใจไม่มุ่งสาย สู่หลายทาง ทำทุกเหตุเจตนานั้นประจักษ์ มีโทษหนักหากบาปหยาบกระด้าง ทุกขติเป็นที่ไปไม่มีกลาง มีแต่ข้างอบายภูมิมากหลุมดำคนทำทานรักษาศีลเกิดกินแหนง อยากรู้แจ้งผลบุญ คุณสูงต่ำ หากถามพระถามใคร ที่ไม่ทำ จะได้คำตอบชนิด ผิดความจริงต้องถามใจ ตนทำตามจริงว่าเจตนาทำไป ในทุกสิ่ง หรือมิมีเจตนาจะอ้างอิง ทำแบบทิ้งแบบขว้างไม่ตั้งใจ ตั้งใจทำศีลทานการเบื้องหน้า แล้วศรัทธาการทำกำลังให้ แล้วยินดีเมื่อศีลทานนั้นผ่านไป อย่างนี้ได้บุญใหญ่เหตุเต็มเจตนา จากสำคัญที่เจตนาของเต็มอภินันทเกษมณอาสมลายสือไทยเมืองสุโขทัยครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์ คำขวัญของทายาทเพชรงาม ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย พุทธคุณคือทางสร้างความดีสามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิต คร่ำสุข ภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟัง ชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับรายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 21:30 น.โดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอนรายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทยมิตรรักนักกลอนที่เคารพครับผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึกหนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทยที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิตสองตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาที่ให้ธรรมะประคองชีวิตสามตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้มีชีวิตอยู่อาศัยอย่างสุขสบาย รับฟังผลงานเกี่ยวกับวันสุนทรภู่นะครับช่วงสัปดาห์นี้เดือนมิถุนายนนะครับสัปดาห์สุดท้ายก็จะเป็นช่วงของวันสุนทรภู่ ชื่อผลงานถ้าไม่มีครูกลอนสุนทรภู่ ผลงานของนนท์ภรดา ถ้าไม่มีสีปราดโคลงขาดสาย ขาดองค์ชายวาสุกรีฉันหนีหลับ ขาดเจ้าฟ้ากุ้งเล่ากาบเฉานัก ไรอาลักษ์สุนทรผู้กลอนอยู่ใหญ่ ถ้าโคลงเปรียบชีวิต ที่คิดฝัน สำหรับฉันเฉกเลือดมิเหือดไหล เนื้อหนังกระดูกโครงร่าง ต่างกาไป สุดสำคัญหัวใจ ให้ เป็นกลอน ขาดหัวใจ ทันทีชีวิตดับ สิ้นเสียงขับกวีพจน์รสอักษร สังคีตขาดสายดีที่สุนทร เพียงดอกไม้ไร้ภมรร่อนเชยชม บุญสยามยังมีกวีรัตน์ ซึ่งสันทัด คลอนเลิศประเสริฐสม แม้ลับตัวชนลือชื่อนิยม เหมือนบรมครูกลอนสอนกันมา ผลงานท่านมีหมด ทุกรสชาติ เฮ นิราชนิยายกลอนสอนภาษา สุภาษิตละครล้ำ ทำเสภา มีคุณค่าเกินคำค้นรำพัน ถ้าไม่มีครูกลอนสุนทรภู่ คงไม่รู้กลอนซึ้งถึงสร้างสรรค์ เหมือนชีวิตที่ไร้หัวใจพลัน ไม่มีวันสุนทรภู่คู่ชาติไทย จากผลงานที่ ชื่อ ถ้าไม่มีครูกลอนสุนทรภู่ของนนท์ภรดา ครับ สำนวนนี้นะครับเป็นสำนวนชนะเลิศ เป็นถ้วยเกียรติยศจากชมรมนักกลอนกรุงเทพวันสุนทรภู่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ครับ ประชาสัมพันธ์ข่าว สถาบันสุนทรภู่ กับกองทุนนภาลัยสุวรรณธาดา จัดประกวดแต่งคำประพันธ์ โครงการนักเลงกลอนนอนเปล่าก็เศร้าใจครั้งที่ 6 หัวข้อเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่ ทางสถาบันคัดเลือกผลงานจาก 470 ผลงานนั้นให้เหลือผู้ที่ผ่านเข้าไปในรอบตัดสินสุดท้ายดังนี้ 1. กฤษกรสิงห์ฉลาดจังหวัดชลบุรี 2. จุฬารัตน์เกยูนวันจังหวัดจันทบุรี 3. ชัยเชษฐ์โรจนมีจังหวัดนครศรีธรรมราช 4. ภูสิทธิ์ศรีมณีกรุงเทพมหานคร 5. ยอดชลันทรบุญไผ่ จังหวัดสงขลา 6. วุฒิชัยคงสุขดีจังหวัดสุรินทร์ 7. สมชายขจรศักดิ์ชัยจังหวัดอ่างทอง 8. สุภชัยเฉลิมจังหวัดร้อยเอ็ด 9. อธิคมแสงผู้วงจังหวัดสุพรรณบุรี 10. อภิรเดชสุขสิริพานิชจังหวัดนครศรีธรรมราชชุมทางกลอนก็ขอแสดงความยินดีกับนักกลอนทุกท่านที่มีผลงานผ่านเข้าไปสู่รอบตัดสินสุดท้ายด้วยนะครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ 1,500 บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้าย1เครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ 083-125-6375 โทร 083-125-6375
นำมามีขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวีพระคุณท่านกำมะหยี่สีทองพระคุณท่านทายาทเพชรงามพระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุสมควรสัพปัญโญ พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดพระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการ นะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคม คุณพี่อุดมมาเทศ คุณพี่กาญจนาชูธรัตน์ ท่านสุปกวี ท่านพระสมุสมควรสัพปัญโญด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน ประชาสัมพันธ์ข่าวประกวดงานเขียนสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย จัดประกวดงานเขียน เทิดพระคุณของแม่ เรียงความประถมศึกษาหัวข้อ1ชีวิตชิดใกล้ความยาว1หน้ากระดาษ A4 อักษร 16 พอยต์ บทกลอนมัธยมศึกษา ความยาว 6 บท เรื่องสั้นอุดมศึกษาและประชาชนความยาว 1-3 หน้ากระดาษ A4 ตัวอักษร 16 ส่งผลงานสำนักส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย 257 ตึกมหิดลถนนราชวิถีแขวงทุ่งมริยไทยเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 หมดเขต 30 มิถุนายนหรือส่งทางอีเมลนะครับ ติดตามนะครับติดตามรายละเอียดได้ที่เพจของสภาสังคมสงเคราะห์และ ประกวดงานเขียนเทิดพระคุณแม่ประจำปี 2568 นะครับ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับรับฟังบทกวีผลงานของสายทานณนนไทยชื่อสุนทรภู่กับงานนิราศ ถ้าไม่มีสุนทรภู่เกิดคู่ชาติ ภาษาอาจขาดศิลจนสิ้นศักดิ์ เหตุเพราะมีกวีสง่าเอกอาลักษณ์ จึงเกิดนักประพันธ์วรรณคดี กลอนสุภาพกาบเสภานานาเรื่อง ล้วนฟูเฟื่องประจักษ์เป็นสักขี สุนทรภู่รู้ค่าภาษากวี จึงเกิดมีนิราศรสหลายบทตอน รวมนิราศ9เรื่องเมืองต่างๆ เป็นแบบอย่างวางหลักศิลป์อักษร เกิดภาพพจน์รสล้ำทุกคำกลอน ส่งสะท้อนเนื้อหา สู่อารมณ์รำพันรักหลง อาลัยในนิราศ ดังหยดหยาดน้ำตา มาผสม หลั่งรินรสพดพร่ำด้วยคำคม ทั้งชื่นชมห่วงหา ทั้งอาลัย ให้คุณค่าทางอารมณ์ผสมประสานแสดงการแตกต่างระหว่างสมัย ชีวิตท่านสุนทรภู่มากคู่ใจ จึงสอดใส่อารมณ์ได้สมจริง นิราศเรื่องเบื้องหลัง ครั้งผันผ่าน ให้ลูกหลานได้ศึกษา มีค่ายิ่งประวัติศาสตร์ชาติวางหลักอ้างอิง จารึกสิ่งควรจำเป็นตำรา นิราศภูเขาทองเห็นเป็นเรื่องเอก เปรียบก็เชกเช่นเพชรเม็ดล้ำค่านิราศเมืองเพชรสองรองลงมาอีก7เรื่องนับว่าค่าควรกันจากความจริง จากหัวใจ ลงในถ้อย จำเรียงร้อยรจนาภาษาสวรรค์ สุนทรภู่ครูกวีศรีวงศ์วรรณจากนิรันดร์เหลือนิราศคู่ชาติไทยจากสุนทรภู่กับงานนิราศของสายทานณโนนไทยครับปิดท้ายปิดทางด้วย กล่อมของหนึ่งนิธิการ อิ่มเอมโสตทิพสีกวีศิลป์ อิ่มเอมจินจิตจิบ รสทิพถ้อย อิ่มเอมใจแจ่มล้ำธรรมเลิศลอย อิ่มเอมร้อยกรองนุ่มชุมทางกลอน เก็บรสรื่นชื่นใจไปหลับฝัน สุขกับวันนลักยามพักผ่อน ส่งมวลมิตรนิทราอย่าอาวรณ์ กล่อมให้นอนสุขสันต์หลับฝันดี กล่อมโดยหนึ่งนิธิการโรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณ กรุงเทพมหานคร ครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณ ดร.ประพันธ์ นึกกระโทก คุณปวีณา กองขุนทด ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ